ครับผมวันนี้ผมก็จะมาลองทดสอบนะครับ Temperature ตัวนี้นะครับ เป็น X Y D M D ศูนย์ สอง นะครับ ตัวนี้แบบสามารถลิงก์ R S สี่แปดห้า ได้นะครับ ลิงก์แบบ one pair นะครับ ก็คือ สอง สายนะครับ แล้วก็ผมใช้ พี แอล ซี F X ห้า U นะครับ ตัวนี้มี built-in R S สี่แปดห้า มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผม wiring จาก พี แอล ซี มาที่ Terminal นะครับ เป็นแบบ two pair นะครับ ก็คือสี่สายเข้ามา แล้วก็ผมก็ทำการ jumper นะครับ S D A กับ R D A ครับเข้าหากันนะครับ แล้วก็ S D B กับ R D B จัมเข้าหากันนะครับ ให้มันเป็น one pair นะครับ แล้วก็ wiring มาที่เจ้า temp ตัวนี้นะครับครับสองเส้นนี้นะฮะอีก สอง เส้นก็จะเป็น P ยี่สิบสี่ กับ N ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ผมก็ทำการเขียนโปรแกรมโดยการใช้คำสั่ง A D P R W นะครับ เป็นเป็นคำสั่ง Modbus นะครับ แล้วก็ดึงค่าจากตัว temp ขึ้นมานะครับ และการ setting นะครับ ผมทำการ setting ที่ สี่แปดห้า Serial Port ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น setting protocol เป็น Modbus R T U นะครับ แล้วก็ parity bit เป็น none นะครับ แล้วก็ stop bit เป็น หนึ่ง บิตนะครับ แล้วก็ baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ apply แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ เท่านี้ก็สามารถที่จะดึงค่าอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับ ของ temp ตัวนี้มาได้ครับ ในส่วนของบรรทัดแรกนะครับ สามร้อยแปดสิบหก นี่เป็น เป็นอุณหภูมินะครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็นความชื้นนะครับ ดูตามในคู่มือนะครับ จะมีบอกอยู่ นี่ครับ ผมก็ทำการทำ scaling แล้วก็เอามาโชว์ที่หน้า เอช เอ็ม ไอ ได้นะครับ ก็เท่านี้ครับ ก็สามารถที่จะนำข้อมูลจาก temp มาได้แบบค่อนข้างง่ายพอสมควรนะครับ แล้วก็เราก็เอาอุณหภูมิหรือความชื้นตรงนี้ไปไปใช้งานได้ครับ โอเค ขอบคุณครับ